เลือดปืนเข้มข้น อองรีแซวพิธีกรร่วมแฟนสเปอร์ บ่ค่อยได้จับถ้วยแชมป์แม่นบ่ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์เด้อเด้อจ้า เพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อ ขอบคุณจ้า ตำนานดาวยิงไอ้ปืนใหญ่แซวพิธีกรร่วมที่เป็นแฟนไก่เดือยทองกลางงานประกาศรางวัล ฟีฟ่า เบสท์ อวอร์ด สองพันยี่สิบสาม เธียรี่ อองรี อดีตตำนานกองหน้าของอาร์เซนอล เรียกเสียงฮากลางงานประกาศรางวัล ฟีฟ่า เบสท์ อวอร์ด สองพันยี่สิบสาม เมื่อแซวพิธีกรร่วมสาวคนสวยที่เป็นแฟนท็อตแนมฮอตสเปอร์ ตีตีรับบทพิธีกรในงานนี้ และหลังจากประกาศรางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยม เขาต้องรับรางวัลแทน ลิโอเนล เมสซี่ ที่ติดภารกิจเดินทางมารับบ่ได้ ซึ่งตำนานหัวหอกไอ้ปืนใหญ่ให้เหตุผลกับเรชมิน โชดูรี พิธีกรสาวร่วมว่าทำไมเขาถึงต้องเป็นคนรับรางวัลนี้เองว่า
น่าเสียดายที่เจ้าของรางวัลไม่ได้อยู่ที่นี่ ดังนั้นต้องมีคนรับรางวัลแทน ผมจะรับเอง มันมีเหตุผลสองข้อคือ หนึ่ง ผมไม่เคยได้รางวัลนี้ ดังนั้นผมจะรับเอง
So I'll keep it. And uh, you're a Tottenham fan, right? Yeah, are you or not?
Yeah, are you going to say something? Yeah, yeah, I am.
No, so that's the other reason, because you don't usually get your hands on the trophy, so I'll take this one. Thank you very much.
Oh.
ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ